วันเพ็ญนะสิบห้าค่ำเดือนสาม นะสมัยก่อนไม่มี
ใครลงเลยเนี่ย
นะไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีการส่งจดหมาย
ไม่ออกอ่ะ
นะสมัยครั้งพระพุทธกาล
เจอแน่
เราสามารถแต่พระสงฆ์ตั้งหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปนี่ไม่รู้ว่าอยากรู้ได้อย่างไร นะอยากรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องรวมตัวกันเป็นเจ้าภาพ
ที่เครียดมาดูนุ่นคือหายเลยยิ่งเป็นดำเนินคำที่เราทักว่าเป็นบ้าเหรอ
สร้าง นะก็เรียกว่าเป็นวัน
ก็ชวนที่พี่ๆทำงานอะมาดู
มาฆวิถี
แต่ว่าพี่ลองดู
นะนี่แหละเราท่านทั้งหลายพวกนี้ก็อย่าลืมไปทำบุญตักบาตร
ดำดงมันบ้าจริง
นะและวัดวิหารขาวของเราก็จะมีการเวียนเทียนนะในวันพรุ่งนี้เวลา
ดำดงมันบ้าจริงนะพี่
ยี่สิบนาฬิกาหรือว่าสองทุ่ม นะจะมีการเวียนเทียนนะถวายเป็นพุทธบูชานะก็อย่าลืมนำมาทำบุญไหว้พระแล้วก็จะได้มาร่วมกันเวียนเทียน เพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธาเนาะคณะศรัทธาสาธุชน ที่ได้เดินทางมาแล้วได้มาร่วมบุญกัน สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญงามสร้างความดีสร้างบารมีให้กับตัวของเรา ชีวิตจะได้ไม่ต่ำกว่าคนจะได้ไม่จนกว่าใคร
วันนี้ไม่ได้เอาที่
เราทำบุญด้วยข้าวข้าวก็ไม่ขาดหม้อ
ติดแบบน้ำมา
เราทำบุญด้วยทองทองก็ไม่ขาดทอง
โอ้โหไม่มืออาชีพเลยวะ ไม่มีทงไม่ท่ามืออาชีพเลยนี่ว่า
เราทำบุญด้วยเงินเงินก็ไม่ขาดกระเป๋า
ไม่ธรรมดาแล้ว เดี๋ยวตัวเต็งอะ
อยากแต่งมานานแล้ว
นี่แหละเนาะเรามีโอกาสได้เดินทางมาร่วมบุญกัน
อยากแต่งดีหรืออยากแต่งไม่ดี
สร้างบุญสร้างกุศลจะได้มีงาน
ต้องใช้ไฟเปล่า
ตอนให้รถจะได้มีงานตามให้กับช่าง
น้ำป้ายเหมือนทาสีบ้านเลย
ได้ร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรา
ถาม ช่างเขาบอกไม่ใช้ไฟบอกไม่ต้องแล้วอะ
ในวันนี้ก็เป็นคืนแรกเนาะเป็นคืนแรกของงานประจำปี
นี่ชาบยังเนี่ย ลองพื้นยัง
ปิดทองหลวงพ่อนาคณวัดวิหารขาวของเราวันนี้นะเป็นงานคืนแรกก็เชิญเชิญเจริญศรัทธาเอามา
ก่อนทาสีลองพื้นก็เปล่า
พี่ฝ้ายไปไหนอ่ะ
ทางด้านนี้พ่อใหญ่ใจบุญแม่ใหญ่ใจพระ
เหมือน เหมือนเหมือนผัวทำงานไซต์ก่อสร้างแล้วมาช่วยผัวทาสีบ้านอ่ะ
คุณหนูคุณน้องมาทางด้านนี้มาร่วมบุญกัน
ดูดิดูท่านั่งดิ
สร้างบุญสร้างกุศลกัน
น้ำเรียนกับคนแต่งระดับประเทศมาเลยนะ
เชิญเชิญเจริญศรัทธา
ใครนะอะไรกับใครมา
แพทย์หญิงพรทิพย์อะไร
นะคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ใครนะตบเหรอ
อ่ะ
ที่วัดวิหารขาวของเรา ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาในค่ำคืนนี้
มีครูไหมมีครูไหมครูชื่ออะไร ครูสอนแต่งหน้าชื่ออะไร
เอาใครยังไม่ได้รับแจกวัตถุมงคลเชิญทาง
จิ๊กนวรัตน์
ก็
ด้านนี้นะ
เมื่อกี้ถ้ายันฟันเลยอ่ะ
ใครยังไม่ได้รับวัตถุมงคลเชิญทางด้านนี้นะคุณหนูคุณน้องหนุ่มๆสาวๆเอาไปติดกระเป๋าไปติดรถเอาไว้
ฟันมันออกมาข้างนอกอ่ะ เติร์ด
น้ำพี่ป้ายใช่เจอคนละครึ่ง
นะ หรือจะเอาได้ผูกข้อต่อแขนผูกแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะเอาไปผูก
เจอเลย
เขารอพี่ฝ้ายไม่ไหวอ่ะ
ข้อต่อแขนนะมานี้ทางด้านนี้เลยนะใครจะร่วมบุญติดพระป่าก็เรียนเชิญเจริญศรัทธานะ
เขาให้พี่ฝ้ายแต่งจริง ก็เลยบอกว่าไอ้น้ำเลยบอก เอ้ยให้น้ำแต่ง
ติดพระป่าทาง
เราคือไม่ต้องใช้คนหนึ่งไม่ต้องใช้ขนาดนี้หรอ
นะ ทำไหว้หลวงพ่อนาคนะก็เรียนเชิญติดพระป่ามหากุศลทำบุญแล้วชีวิตจะได้ไม่ต่ำกว่า
สองเดือนขอบคุณครับ
ไม่ไม่ลูกกิ้งอ่ะ
คนจะได้ไม่จนกว่าใคร นะนี่แหละเรามีโอกาสได้เดินทางมาร่วมบุญกัน
ไม่ต้องนะ
หรือว่าใครจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีเสริมอำนาจเสริมวาสนานะที่แหละก็มาทำบุญถวายสังฆทาน
มันจะมาขนาดนี้แล้ว บางยังอ่ะ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันก็เชิญเชิญเจริญศรัทธานะคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ไก่บอลเลย น้ำมันมันบางอย่างอ่ะ
ที่ได้เดินทางมาร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกันกับทางวัดของเรา
งานเผาเปล่า งานไม่เหมือนงานเผา
วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานคืนแรกเนาะเป็นคืนแรกเอานุกทางด้านบนวิหารก็เขาตีระฆังกันถ้าใครอยากจะโด่งจะดังก็ไปเคาะระฆังได้ดังกังวาน
อยากให้แสดง น้องนุ่นไม่เป็นเจ้าภาพเดือน
ไหว้พระเสร็จแล้วก็ตีระฆังจะได้โด่งดังเขาก็
พฤษภา พฤศจิกาย นหกแปดอยากให้แสดงมงกุฎเฉลยต้องแจ้งก่อนงานใช่ไหมใช่ค่ะแม่แจ้งแจ้งเรื่องได้เลย
หลับตาก่อนดิ
ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธาเนาะคณะศรัทธาสาธุชนเอาต่อแถวเรียงกันเข้ามา
ครับ แจ้งเรื่องได้เลยค่ะแม่ อยากจะดูเรื่องอะไรแจ้งได้เลย
เหมือนกำลังซับน้ำเหลือง
เลยเนาะคนก็ใหญ่ใจบุญก็ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน
นี่เหมือนกำลังซับน้ำเหลืองอยู่เลย
มาต่อแม่แจกบุญเรามาเสริม
มันยังซับน้ำเหลือง เงินที่รู้ตาหน่อยครับ
บุญใหม่เนาะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ตอนนี้คนก็
ไม่ใช่เราจุ๊บปาก
อ่ะเอา
เริ่มทยอย
หนูเอากระดาษทิชชู่เช็ดหัวไอ้นั่นก่อนนะเดี๋ยวมันไม่ติด
ช่วงเวลายี่สิบนาฬิกา
พี่บอลมาพี่บอลมาพี่บอลมาไหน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 
ผู้คนก็ ในขาสองข้างนะก็เริ่มทยอยมา
เสพสมั้ง
แต่ทางด้านบนถนนก็รถจอดมากมายโดยเฉพาะด้านล่างเนี่ยลานจอดรถของทางวัดของเรานี่แต่ทางด้านล่างนี่ก็ยังมีที่จอดอยู่เนาะเอาใครมาแล้วนะ
เขาเขาเขามีแล้วมี มีมีเล็บแล้วมีเล็บแล้วตาหนึ่งตาหนึ่ง
ยังไม่ได้ร่วมบุญเลยนะเชิญทางด้านนี้เลยนะปัจจัยใส่ตู้ได้เลยจ้ะ
เตรียมตัวเลยนะอุ๊ยพี่กา
เนาะปัจจัยใส่ตู้ได้เลยก็ขออนุโมทนาสาธุ
ไหนอะพี่บอลอะ
ได้ร่วมบุญกัน
หาคณะพ่อจะสอบอ๋อแจ้งได้เลยครับแจ้งได้เลย
น้ำร้อนเลย
มงกุฎเฉลยใช่ไหมได้
รอ
ได้แม่ได้ หนูจะได้
ดูกัน
มีของไปให้นะขำแน่อีกแล้วล่ะนันนะพี่บอล
นี่ก็ผมอะไรแม่คน
อีกแล้วแล้วนันนะเห็นไหมหนูบอกว่าพี่บอลมาอะไรมันก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้น
มันไม่ออกอะไรขึ้นพ่อเลยมัน ออกอะไรงุนงิดอ่ะ
ก็เรียนเชิญน้องคณะศรัทธาสาธุชน
ไปที่อื่นมาก็ได้ วนตัวจนจมูกจนปากอ่ะ
ที่ได้เดินทางมาแล้วมาร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลเรามาต่อแบงค์แจกบุญเรามาต่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่
วนตั้งแต่ตรงจมูกจนปากอ่ะ
ตลาดทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายใน ตลาดทรัพย์ตลาดปัจจัยฝากไว้ในพระพุทธศาสนาเนาะ
เมื่อกี้แป้งปลอม
เชิญเชิญเจริญศรัทธานะคณะศรัทธาสายทานบุญสายทานศรัทธา
ซื้อร้านใครแป้งปลอมอ่ะ
ที่ตั้งจิตกันมาแต่ไกล
ใช่แล้วอ่ะ
ตั้งใจมาแต่ต้นตั้งต้นมาจากบ้าน
อยากให้ อยากให้ของพี่นุ่นแต่ไม่ได้ไป
เข้าจุดที่พระป่าได้เลยเนาะคุณแม่ใหญ่ใจบุญใจพระ
เจอกันเมื่อเราเจอกัน
ก็เลยอย่ารักกองบุญเรามาชี้ทางออกเรามาบอกทางถูกได้ร่วมกันสร้ บุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรา
เริ่มใช้ครีมอะไรวะ โอ้ย
นะลูกเล็กนะลูกใส่ไม่ได้ใส่กรอบบาทละหนึ่งร้อยบาทนะถ้าลูกบานใหญ่ใส่กรอบมันก็เหลือ
ไม่ใช้ ให้แบบว่าตื่นเช้าทำบุญทุกวันนะแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนก็ตื่นมา
จำนวนน้อย นะเหลือไม่ถึง นะสิบสองสิบสามบาทนะ บาทละสี่ร้อยบาทเขาใส่กรอบตั้ง
แป้งหายพึ่งตลอดนะอยู่ในป่าไปแล้วพึ่งก็
ได้เลยไปตั้งไว้ที่ที่บ้านก็ดี นะไปตั้งไว้ตามห้างร้านร้านค้าร้านขายก็ดีนะ
โอ้โอ พี่นุ่นในไลฟ์พี่หนูมีคนเมนน่าเกลียดมาก
มาร่วมบุญกันก็เรียนเชิญนะคณะสัตยา
เมนว่า
เหลือง
สาธุชน
คนละสีวะเนี่ย
เมนว่าอะไร
ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันวันนี้
หนูสนใจหรือเปล่าก่อน หนูสนใจไหมหนูเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เรามีโอกาสได้เดินทางมาแล้ว
แต่งหน้าอยู่น่าจะไม่เห็นมั้ง
เรามาต่อแบงค์แจกบุญเรามาฝากบุญกันเข้าไว้
ไปเอาดิจ้ะ รอดเชื่อดิ
เรามาต่อบุญเพิ่มเรามาเสริมบุญใหม่
เชื่อมือ เมื่อกี้ถามพี่ไทยอ่ะ
เรามาสละทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายใน
เมื่อกี้ลงไปแล้วต่อไปลงแป้งจริงใช่ป่ะ
ขอบคุณค่ะ
สละทรัพย์สละปัจจัยของเราฝากไว้ในพุทธศาสนา
ว้าว
ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธา แต่คณะศรัทธาสาธุชน แต่ดอกไม้ธูปเทียนทองที่กองอำนวยการของคุณแม่ใหญ่ใจบุญใจ
น้องเร็วหน่อยวันนี้พี่มีถ่ายแบบ ตอนสองทุ่ม
จ้าแม่ถามแม่น้องไหนบอกว่าแจ้งกับน้องนุ่นได้เลยจ้าโอเคค่ะแม่
พระ คุณหนูคุณน้องคุณหนุ่มคุณสาววันนี้มาถึง
ยอดกระปุกขอบคุณ
หมดแล้วเนี่ย
วัดวิหารขาวของเราแล้ว
ค่ะต้องได้ถ่ายคลิปด้วยนะโอเค
ได้มาร่วมกันตั้งจิตตั้งใจ
เริ่มเลย
เล็บใครนะเล็บ
ตั้งจิตมาแต่ไกล
เอา
มาร่วมบุญ
เริ่มเลยพี่บอล
เล็บมันยาก
กัน มีจิตมุ่งมั่นมีใจศรัทธา ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์บริจาคปัจจัย ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
เฮ้ยอะไร
ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะ
ไม่เขียนคิ้วอะไร
ถ้าเจอกับแม่น้องจะเอาดอกไม้พวงมาลัยสวยๆนี่ขึ้นไปกราบไปไหว้ไปขอพร
นี่
คิดไว้แล้วเดี๋ยวบอก <laughs> โอเค
องค์หลวงพ่อนาคทางด้านบนวิหาร
เป็นเหรอ
โอเค
และบนดก ไปกราบขอพรหลวงพ่อนาคของเรา
เจอกันครับ
ที่บนมณฑปโหน ไปจุดธูปจุดเทียนจุดธูปบูชาพระพุทธเทียนบูชาพระธรรม
นี่อะไรนี่มาไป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 ตาแล้วเนี่ย ห่างคิ้วอ่ะ
ดอกไม้บูชาพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระ
เก็บหายเลย
ห่างคิ้วต้องเด่น
นิพพาน จะได้พบดวงแก้วจะได้แคล้วจากหมู่มาร แต่เขาบอกว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
ขอบคุณเรื่องนั้นนะคะขอบคุณค่ะแม่
สัพพเคราะห์ตัวนอก
ทำไม่เป็นวะ
วันที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่หาหนูจะได้
สัพพเคราะห์ตัวในเคราะห์วันเดือนปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายออกไป
list ไว้ว่าเอออาจจะขอเรื่องอะไรเงี้ย หนูได้ดูตัว
แต่เสนียดจังไรวิวันไทเยไม่ต้องมาประพรมน้ำ
นักแสดง
ช่างช่างบ่นทำไม่เป็นแล้วอะ
พระพุทธมนต์ จะได้เคราะห์กรรมอะไรจะได้บางได้เบากันไป
อะไรเนี่ย
ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ
นี่ก็จบลงละ
นะ เวลานักรบสมัยโบราณเขาจะออกรบเขาต้องนิมนต์พระ นะประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นมิ่งขวัญ
โอ้ ห่างคิ้วตกขนาดนี้
เขาเรียกว่าเป็น เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่างคิ้วเดินเลย
นะ จะได้มีแต่ความสุขความเจริญ
นี่ นี่ตกไปห่างเหี้ยเลย
มีโอกาสอยากให้พ่อแฟน
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นนะ
อยากให้พ่อแฟนรับ
ก็เชื้อเชิญเจริญ
เราไม่มีฟัน
เชิญนุ่นไปเล่นบ้าง ถ้ามีโอกาสอยากไปหานุ่นสักครั้งค่ะปกติดูแต่ไลฟ์สด
คณะสัตยาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาแล้วมาร่วมบุญกัน
อยากให้พ่อแฟนรับเชิญนุ่นไปเล่นบ้าง พ่อแฟนพ่อแฟนพี่
เนี่ย
มีคณะลิเกใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวตอนนี้จะได้
เนี่ย
มอบให้
เนี่ยเนี่ยห่างคิ้วแหลมเนี่ยอันเนี้ย
โฆษกได้ช่วยกันชี้ทางออกบอกทางเดิน
ไป
กันเล็กๆน้อยๆ
พี่น่ารักอยู่เหมือนเดิม
จะหมุนกันสลับเปลี่ยนกัน
เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีงานแบบนี้
สลับสับเปลี่ยนกันเนาะเชื้อเชิญเจริญศรัทธา
ทำสัญญากับน้องต้องเรียบร้อยจ้าโอเคค่ะ
ของแช่ไหม
เอาละ
วันที่
ขอ
เท่าไหร่เอ่ย
เอานี้กว่าเอาไอ้นี่ปัด
เอางี้ดีกว่าไปนั่งแต่งเอง
เออ
<laughs> จะไว้
แค่เตือนนะคะดันเม้นเก่ง
เราต้องฝึกพี่งานหน้าเขาทำเป็นแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อ
จะไม่ต้องลำบาก
หอม
ไปงาน อยากลำบาก
แม่ที่หางานแจ้งแล้วนะคะวันที่สาม
ไหนเวลาคัดปัดเราก็เอาเนี่ยไอ้พี่ที่ปัดขนตาปัด
โอเค สามโอเคค่ะ อ๋อคณะทุนทนุ่นไม่ได้ไปคณะอื่นเลยครับ จะเล่นอยู่แค่
ดังแต่มันจะเละ
ของพ่อกับของบ้านบารมี ใช่ เลยไม่ได้ไปไม่ได้ไปคณะอื่นเลยครับ
ทำหน้ามั่นใจมั้งให้ให้ให้ชื่นใจมั้ง ทำหน้าว่าเรามั่นใจอ่ะ
แต่แบบ ไปนั่งดูอะไรเงี้ยได้ <laughs> ไปนั่งดู ถ้าใกล้
ตั้งแต่โคนเนี่ย
ๆไปนั่งดูไปอะไรเงี้ยได้ครับ
เนี่ย แต่ยืนยันในเล็บอยู่
แล้วก็งานเต็มเลยเลยไม่ได้ไปแบบ
เขา เขาบอกว่าเดี๋ยวมันไม่ธรรมชาติเดี๋ยวมันไม่ตาเหนือง
ของใคร
เจอกัน
งาน
ตอนข่าว
งานทุกวัน
อะไรตาเหนือนี่ตาไหนเนี่ย
น้องสตัง พัดหลงกับแม่อ้อย
ต้าไหน
พี่ยุ่นคุย
ต้าหนึ่งหรือต้าไหน
ไปพบแม่อ้อย
ไม่รอดแล้วด้วยรอดเลยไหม
หน้า หน้าโรงลิเก
เอาแต่เราอะเราช่างเอาตาเหนือ ตาเหนือเขาจะทำที่ไหนอะ
พัดหลงก็ได้ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับในส่วนบุญส่วนกุศลของท่าน
เอาเอาหน้าแบบนี้เลยพี่
งานปิดทองหลวงพ่อ
หนูให้จินตนาการเอง
เป็นวันแรก
อันนี้เราแต่งหน้าลิเกไม่ได้เล่นระบายสีตุ๊กตานะดูหนัง
กองบุญกองกุศลของเราได้จัดเตรียมรองรับไว้ทาง
หยอดออมสินวันเกิดกัน หยอดกระปุกออมออมสินวันเกิดกันนะ พี่
ปลาดอลลี่ได้ปะ ปลาดอลลี่อ่ะ
มีคนบ้าในไลฟ์หนู
แต่ว่าเริ่มแต่งน้อยจัดอ่ะเนี่ยมันแค่เขื่อนแล้วอ่ะ
หนูมีคนป่วนเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ โทษที เขาไม่ได้สนใจเลยแต่งหน้าอย่างเดียวเลยหนูอะ
เป็นใจจะจะเพิ่งเมฆนะโดน
ทำมังสตังใส่ตู้ คนเมนก็พยายามแสดงตัวเหรอ เมนว่าอะไร เมนว่าอะไร
ขอพร หลวงพ่อนาคเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดแขงขาว ได้เลยหลังจาก
นี่
หลวงพ่อนาค
นะ
นะครับว่าขอให้ปีนี้ อย่าได้
เฮ้ย
ขัดอย่าได้ขัด
ใครไม่เขียนนี้ได้
ไม่นะเป็นเหรอ
เออ รู้รู้จักอาจารย์เขายัง
ใคร
สิใครนะ
คือใคร
โอ้โห
เช่นถูกกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทศพลด้วยนะครับ ผู้ติดต่อทีมงานแสดงของเรามานะครับ
แต่ไม่เหมือน
ผู้ใหญ่ทศพลนะครับ
คอมเมนต์เหมือนคน
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เฮ้ยอ๋อใช่ว่ะ
เขียนไปตั้งนานแล้ว
เหลือเวลาสิบนาทีนะครับเราจะโหมโรงและจะทำการแสดง เลยนะครับอีกสิบนาทีเท่านั้นครับ ช่วงนี้ก็ไปทำบุญปิดทองหลวงปู่นาคกันก่อนนะครับ
ต้องก๊อปตรงที่เขาเขียนไว้แล้ว
นี่ไอ้หวานไหม
กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทศพรนะครับ
ขอบคุณ นะคะ
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ทศพร
อ๋อเป็นไฟ คุณ
วันนี้ได้ดิมวันนี้ไม่ใช่แม่ชีครับวันนี้เป็นวาสนา ขอบคุณค่ะ
ล้าง
คุกคามไม่ไหว